รู้ไหมว่าเงินสามส่วนสี่ล้านดอลลาร์ซื้อลาซานญ่าได้แค่ไหนก็มากพอจะเลี้ยงฉันได้ไง ฉันจะแบกกระดูกลงไปพิพิธภัณฑ์และตามหาผู้หญิงคนนั้นนายขุดโครงกระดูกที่เหลือไปแล้วกันนะ
เราพบโครงกระดูกจากบ้านหลังหนึ่งฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเรามีคำสั่งศาลให้เคลื่อนย้ายผู้ที่อาศัยอยู่แถบนั้นและทุบบ้านเรือนทิ้งซึ่งเราก็ปฏิบัติแล้วทั้งหมดในนามของวิทยาศาสตร์
โอดี้กลับไปทำงานขุดหาโครงกระดูกจนกว่าฉันจะกลับมา โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เออ บรอนโตซอรัสหรืออีกชื่อหนึ่งว่าอพาโทซอรัส มีอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีมาแล้วและน้ำหนักอย่างน้อยคือยี่สิบสามเมตริกตัน ยี่สิบสามเมตริกตันเชียวเหรอ มากกว่าน้ำหนักฉันตอนกินอาหารอิตาเลียนเลิศเลิศอิ่มซะอีก เอาเราต้องหาผู้หญิงคนที่จ่ายเงินค่ากระดูกนำโชคที่โอดี้ขุดเจอโอ้ โอ้ไม่
นี่เจ้าเหมียวแกงานใหญ่เข้าแล้ว
เฮ้อ
ก่อนอื่นวางกระดูกนั่นลงซะมันเป็นสมบัติของพิพิธภัณฑ์
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมเอากระดูกนี่มาเองมันจะทำให้ผมรวยได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่
โอ้
ไม่
แย่แล้วทางตันไม่มีทางออกเลย
เอาละเจอมาติดอยู่ตรงมุมจัดแสดงไทแรโนซอรัสเร็กซ์มันไม่มีทางหนีไปได้ <laughs> อืม ช่วยช่วยด้วยช่วยฉันออกไปที
ยินดีด้วยนะครับคุณอยู่ในการแสดงแล้วรปภคนแรกได้ถูกกลืนโดยไทแรนโนซอรัสครับ